โรคทางตาป่วยกันเยอะจริงๆนะครับ โดยเฉพาะในชนบทที่ห่างไกล คุณหมอผู้เชี่ยวชาญก็มีไม่เพียงพอ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าต้องตรวจตาผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต น่าทึ่งทีเดียวนะเนี่ย ก็ศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ หรือ NECTEC ได้คิดค้นและผลิตอุปกรณ์ตรวจตาทางไกลขึ้นนะสิครับ
ที่มาของเครื่องนี้นะครับก็คือว่าปัญหาในการขาดแคลนจักษุแพทย์นะครับ ซึ่งในต่างจังหวัดเนี่ยต้องมีการส่งจักษุแพทย์จากส่วนกลางไป ในส่วนนี้เนี่ยจะทำให้เสียทั้งเวลาและก็ค่าใช้จ่ายในการเดินทางของแพทย์นะครับ แล้วก็ทางโรงพยาบาลวัดไร่ขิงเนี่ยก็ได้คิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมา แล้วก็มาร่วมกับ NECTEC ให้วิจัยเครื่องต้นแบบตรวจตาทางไกลนี้ขึ้น ก็จุดประสงค์หลักของงานวิจัยนี้ก็คือว่าพัฒนาตัวต้นแบบอุปกรณ์ตรวจตาทางไกล เพื่อสำหรับในการลดค่าใช้จ่ายและเวลาในการส่งแพทย์ออกไปต่างจังหวัด เพื่อทำการตรวจคนไข้ครับ
โดยอุปกรณ์ตรวจตาทางไกลดังกล่าว แพทย์สามารถควบคุมเครื่องส่องตรวจตาระยะไกลได้ โดยอาศัยคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อกับเครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง
เครื่องเนี่ยจะมีตัวอุปกรณ์ตรวจตาอยู่เนี่ยตั้งอยู่ในโรงพยาบาลต่างจังหวัด ซึ่งคนไข้เข้ามาเนี่ยจะมีผู้ช่วยแพทย์เข้ามาช่วยจัดให้คนไข้นั่งประจำที่ได้ หลังจากนั้นเนี่ยผู้ช่วยแพทย์ก็จะติดต่อไปยังแพทย์ที่อยู่ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลส่วนกลางที่อยู่ที่อื่น ซึ่งแพทย์จะทำการตรวจคนไข้โดยการผ่านทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ซึ่งในตรงนี้เนี่ยจะเสมือนกับว่าแพทย์เนี่ยได้เข้าไปนั่งประจำที่เครื่องนั่นเองเลย
ที่สำคัญเมื่อเครื่องตรวจตาทางไกลได้เดินทางไปทำหน้าที่ยังท้องถิ่นต่างๆแล้ว พ่อแม่พี่น้องคงอุ่นใจขึ้นเยอะ เจ็บป่วยเกี่ยวกับตาเมื่อไหร่ ก็เหมือนคุณหมอผู้เชี่ยวชาญดูแลอยู่ใกล้ๆนี่เองครับ